ความลับในการทำงานกับตัวเลขที่เป็นทศนิยมที่เราอาจเกิดข้อผิดพลาดได้ทั้งใน Excel และ Google Sheet เป็นอะไรไปดูกัน โดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราทำงานกับข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยสมมุติว่าเราพิมพ์ตัวเลขเข้าไปเฉยๆเนี่ยมันก็จะเก็บข้อมูลเป็นจำนวนเต็มไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Excel แล้วก็ Google Sheet แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการใส่จุดเข้าไปแล้วก็ตัวเลขต่อท้ายแบบนี้ มันก็จะเก็บข้อมูลเป็นจำนวนทศนิยมนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยมองผิวเผินเนี่ยก็จะดูไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นถ้าอยากเพิ่มเศษเข้าไปแบบนี้อ่ะเพิ่มหลักของทศนิยมเข้าไปก็สามารถทำได้ หรืออยากลดหลักทศนิยมของตัวเลขนี้ก็สามารถทำได้ ทีนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นตอนนี้ สมมุติว่าตอนเราบันทึกข้อมูลเนี่ยเราบันทึกข้อมูลเป็น เก้าจุดสี่ กับ เก้าจุดห้า แต่ว่าเราดันปัดเศษนะครับหรือว่าลดจำนวนการแสดงผลของหลักทศนิยมลงแบบนี้ ข้อมูลเนี่ยจะถูกปัดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดมองผิวเผินเนี่ยเวลาคนมองเรื่อยๆ ก็คิดว่าตัวเลขเนี่ยคือเลขเก้านี่คือเลขเก้านี่คือเลขสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปคำนวณอะไรเนี่ยอันนี้มันก็ควรจะเป็นเลขเก้าเลขเก้าเลขสิบเนาะแต่ผลลัพธ์ที่ได้จริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาคูณสิบดูยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ ถ้าเราเอาจำนวนเต็มมาคูณเลขสิบผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจำนวนเต็มนั้นๆเราก็คูณด้วยสิบเนาะอย่างอันนี้เก้าคูณสิบก็ได้เก้าสิบทีนี้เรามาลองดูจำนวนทศนิยมกันยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยตามปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเอาเรามาคูณสิบเนี่ยมันก็ควรจะได้เก้าสิบเนาะแต่พอเราเอามาคูณสิบจริงๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้มันจะได้เป็นเก้าสิบสี่แล้วลองดูอีกตัวหนึ่งที่มันเคยปัดไปถ้าตามความเป็นจริงเนี่ยเรามองแบบนี้มันควรจะได้หนึ่งร้อยใช่ไหมแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้าสิบห้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีการปัดเศษให้เราแล้วก็แสดงผลเป็นเลขเท่านี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเลขข้อมูลที่เขาเก็บเนี่ยมันยังเป็นจุดทศนิยมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บข้อมูลได้ไม่ดีหรือว่ามีการปัดเศษไปแบบนี้เนี่ยข้อมูลของเราก็จะมีโอกาสผิดพลาดได้เวลาที่เรามองไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำงานกับข้อมูลพวกนี้เนี่ยเช็คให้ชัวร์ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีจุดทศนิยมหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมีเนี่ยเราควรจะเหลือไว้อย่างน้อยสักหนึ่งตัวให้เห็นข้อมูลแบบนี้จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าต้องการปัดเศษขึ้นไปจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ปัดเศษหรือว่าให้พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยตรงๆแบบนี้ข้อมูลจะตรงกว่านั่นเอง รู้แบบนี้แล้วรอบหน้าเวลาจะบันทึกข้อมูลเนี่ยก็อย่าลืมบันทึกข้อมูลให้ถูกต้องกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คความถูกต้องของข้อมูลทุกครั้งด้วยและถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจเทคนิคดีๆในการใช้งาน Excel หรือ Google Sheet แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Tech Ninja ไว้ด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยพอในคลิปนี้เราจะพามาดู